สวัสดีครับ วันนี้จะมาสปอยหนังตลกร้ายเรื่อง The Art of Self Defense หนังปี สองพันสิบเก้า นำแสดงโดยเจสซี่ ไอเซนเบิร์ก อิโมเจน พูธ และอเลสซานโด นิโวลา ถ้าพร้อมแล้วก็ขอเชิญรับชมและรับฟังกันได้เลยครับ หนังเริ่มต้นที่เคซี่ เขาเป็นชายหนุ่มรูปร่างผอม ลักษณะงองอไม่กล้าสู้คน ทำงานอยู่แผนกบัญชี นั่นจึงทำให้เขาไม่มีเพื่อนเลย ดังนั้นวันนี้หลังเลิกงาน เขาเลยแอบเอานิตยสารที่พนักงานผู้ชายพวกนั้นอ่านมาก๊อปปี้ แล้วก็เอากลับไปนั่งอ่านที่บ้าน โดยมีเจ้าสุนัขพันธุ์ดัชชุนของเขานั่งเป็นเพื่อน เพื่อหวังว่าจะนำเนื้อหาพวกนี้ไปสนทนากับเจ้าพวกนั้น จะได้มีเพื่อนกับเขาสักที ตกดึก เคซี่พบว่าอาหารสุนัขหมด เขาเลยต้องเดินออกไปซื้อ ซึ่งขณะเดินก็มีคนขี่รถมอเตอร์ไซค์ถามว่าเขาพกปืนไหม ทำให้เขาไม่เข้าใจ แล้วก็เข้าไปในร้านซื้ออาหารสุนัขต่อด้วยอาการงงๆ ทว่าขณะเดินกลับ กลุ่มรถมอเตอร์ไซค์ตะกี้ก็มารุมอัดเขาจนเขาหมดสติไป ด้านเคซี่ เขาต้องเข้า ไอ ซี ยู และรักษาตัวอยู่หลายวัน ซึ่งเจ้านายก็ใจดีให้เขาหยุดได้ตามสบาย เพราะวันพักร้อนของเขาเหลืออยู่เยอะมากนั่นเอง หลายวันต่อมาเมื่อเคซี่หายดี อาหารสุนัขก็ดันหมดกลางดึกอีก แต่รอบนี้เขาไม่ยอมออกไป เพราะกลัวจะโดนกระทืบเหมือนครั้งที่แล้ว ก็เลยให้สุนัขกินอาหารของเขาแทน แล้วเขาก็ไปนั่งดูหนัง และเห็นฉากที่ตัวเอกในเรื่องใช้ปืนยิงคนร้าย โดยไม่สนกฎการดวลหมัด พร้อมกับกล่าวว่ามันไม่เคยมีกฎ ดังนั้นเขาเลยตัดสินใจจะไปซื้อปืนมาเพื่อป้องกันตัว วันรุ่งขึ้น เคซี่ก็ไปร้านขายปืน ซึ่งทีแรกเขาก็คิดว่าจะซื้อได้เลย แต่กลับต้องใช้เวลาตรวจสอบสักระยะ ทำให้เขาเซ็งมาก และขณะเดินกลับ เขาก็พบกับสำนักคาราเต้ เขาเลยลองเดินเข้าไปนั่งดู แล้วก็พบเซนเซ หรืออาจารย์กำลังสอนลูกศิษย์อยู่ ทำให้เขารู้สึกทึ่งมาก และหลังจากฝึกจบ เซนเซก็เดินมาหาเขา แต่ยังไม่ทันที่เขาจะพูดอะไร เซนเซก็ทักก่อนว่าเขาเก่งมาก กล้ามาก ที่เดินเข้ามาในที่นี้ ซึ่งนักคาราเต้น้อยคนนักจะทำได้ แล้วก็ชวนให้เขามาเข้าคอร์สเรียนฟรีพรุ่งนี้ เขาเลยตอบรับทันที และดีใจมากที่มีคนชม วันรุ่งขึ้น เคซี่ก็มาที่สำนัก แล้วก็ได้พบกับแอนนากำลังฝึกสอนเด็กๆอยู่ ซึ่งพอเธอสอนจบ เขาก็เข้าไปทักเธอ เธอเลยเตือนเขา เพราะเขาทำผิดกฎข้อหนึ่ง ที่ห้ามใส่รองเท้ายืนบนเสื่อ พร้อมกับบอกว่า ถ้าเซนเซเจอ เขาคงโดนอัดเละแน่ๆ ดังนั้นเขาเลยก้มลงถอดรองเท้า และพอเห็นรอยเลือดบนเสื่อ เขาก็รีบถอดเร็วยิ่งกว่าเดิม ขณะเคซี่กำลังเปลี่ยนชุด เฮนรี่ หนึ่งในคนที่มาฝึกก็ทักเขา และช่วยเขาคาดสายขาว แล้วก็ได้รู้ว่าแถบสีเล็กๆบนสายคาดเอว หมายถึงความก้าวหน้า และผลงานที่ทำสำเร็จ เขาเลยถามถึงแถบสีแดงที่แอนนามี เฮนรี่เลยบอกว่าเธอได้ฆ่าคนตายในการประลองทำให้เขาตกใจมากแต่เฮนรี่ก็บอกว่าล้อเล่นแอนนาติดแถบสีแดงเพราะเธอสอนเด็กๆต่างหากเมื่อเคซี่มาเข้าแถวฝึกเซนเซก็พูดถึงคำสอนปรมาจารย์หรือกฎข้อสิบว่ารูปแบบการต่อสู้ไหนที่ได้ผลก็ให้ใช้มันพร้อมกับสอนการเตะด้วยกำปั้นและชกด้วยเท้าแม้เขาจะงงๆแต่ก็ชื่นชมในคำสอนและท่าทางของเซนเซ จากนั้นเคซี่ก็ฝึกซ้อมจับคู่แม้เคซี่จะทำได้ไม่ดีเลยแต่ครูสอนก็ชมเขาว่ามีแววเป็นนักคาราเต้ที่ดีได้ ดังนั้นเขาเลยรีบสมัครเรียนคาราเต้ด้วยความภาคภูมิใจ ทว่าขณะกรอกข้อมูลเซนเซก็แซวว่าเขาชื่อเหมือนผู้หญิงสักพักเซนเซก็พาเคซี่ไปเอาชุดที่ห้องเก็บของซึ่งก็ทำท่าทางแปลกๆลับๆล่อๆมากแต่เขาก็ไม่ได้สนใจอะไร เวลาต่อมาเคซี่ก็ได้รับโทรศัพท์จากร้านขายปืนโทรมาบอกว่าเอกสารของเขาผ่านแล้วแต่เขาก็บอกว่าไม่ซื้อเพราะจะฝึกคาราเต้แทนคนขายเลยบอกว่าไม่เป็นไรแต่ถ้าเปลี่ยนใจจะซื้อก็ต้องมาก่อนหกเดือนที่เอกสารจะหมดอายุก็พอซึ่งหลังจากวันนั้นเป็นต้นมาเคซี่ก็ฝึกคาราเต้อย่างเอาเป็นเอาตายและทุ่มเทกับมันมากจนไม่ยอมไปทำงานทำการ วันต่อมาเมื่อเคซี่มาที่สำนักก็พบว่าคนเยอะมากเลยรู้จากเฮนรี่ว่าวันนี้เป็นวันเลื่อนระดับดังนั้นพวกที่เรียนภาคค่ำหรือพวกแถบสีดำก็เลยมาด้วย ก่อนเซนเซจะเปลี่ยนสีสายคาดบรรดาลูกศิษย์เซนเซก็บอกว่าวันนี้เป็นวันครบรอบการตายของปรมาจารย์ท่านถูกฆ่าระหว่างปีนเขาเนื่องจากนายพรานเข้าใจผิดคิดว่าท่านเป็นนกพร้อมบอกว่าปืนนั้นมีไว้สำหรับคนอ่อนแอดังเช่นกฎข้อที่สิบเอ็ดแล้วเซนเซก็เล่าต่อว่าท่านปรมาจารย์คาดผ้าสีรุ้งที่ท่านกำหนดขึ้นเองมอบให้ตนเองในวันที่ท่านท้าประลองกับปรมาจารย์สามท่านและสังหารทั้งสามด้วยมือเปล่าโดยใช้เทคนิคพิเศษที่ท่านคนเดียวที่รู้และไม่ได้สอนเซนเซด้วย โดยท่านใช้แค่นิ้วชี้นิ้วเดียวต่อยทะลุศีรษะของคู่ต่อสู้จากนั้นเซนเซก็มอบสายสีเหลืองให้กับเคซี่กับสายสีอื่นๆให้กับลูกศิษย์คนต่อๆไปทำให้เฮนรี่ที่คิดว่าตัวเองน่าจะได้เลื่อนขั้นทักท้วงเซนเซเลยบอกว่ามีแน่นอนเพราะเตรียมสายสีดำมามอบให้ด้วย แอนนาที่มาด้วยเลยจ้องสายสีดำนั้นตาเป็นมันทว่ากลายเป็นชายอีกคนที่สายสีน้ำตาลเหมือนเธอได้ไปเลยทำให้เธอเสียใจมากหลายวันต่อมาก็มีคนเปิดประตูรถชนรถของเคซี่เขาเลยข่มว่าเขาเรียนคาราเต้มาแต่มันก็ไม่สนใจแถมยังขู่กลับจนเขากลัวก็เลยไม่กล้าไปมีเรื่องทำให้เขารู้สึกเสียใจมากจนร้องไห้ออกมา ยิ่งเวลาต่อมาเขายังเตะแผ่นไม้ของสายขาวไม่หักอีกก็ทำให้เขาหมดกำลังใจ เซนเซเลยมาดักพบเขาเลยได้รู้ว่าที่เขาอยากเรียนคาราเต้เพราะเคยถูกรุมปล้นโดนซ้อมปางตายก็เลยอยากเป็นเหมือนกับคนพวกนั้นเซนเซเลยปรับเขาใหม่ว่าให้ไปฟังเพลงเมทัลทำตัวให้แมนที่สุดพร้อมกับมอบแถบสีดำให้เขาเพื่อมาเรียนภาคค่ำเป็นกรณีพิเศษด้วย หลังจากวันนั้นเคซี่ก็เปลี่ยนไปโดยเปลี่ยนไปฟังเพลงเมทัลยิ่งเห็นคนรอบๆกลัวก็ได้ใจเลยพูดจากกะคละอาจหัวหน้าเพราะเข้ามาตีสนิทแล้วก็นำเรื่องนี้ไปคุยกับพนักงานผู้ชายทำให้พวกพนักงานผู้ชายหงอจนยอมให้เขามานั่งร่วมวงคุยด้วย ตกดึกเคซี่ที่ถูกไล่ออกจากงานก็คิดอยู่นานว่าจะไปเรียนภาคค่ำดีหรือเปล่าเนื่องจากยังกลัวความมืดอยู่แต่สุดท้ายก็ตัดสินใจไปที่สำนักซึ่งก็พบว่าประตูหน้าปิดอยู่เขาเลยต้องไปเข้าประตูหลังแทนแล้วก็พบว่าเฮนรี่แอบตามมาฝึกด้วยทั้งๆที่ไม่ได้รับอนุญาตพอเซนเซเห็นอย่างนั้นก็เลยเรียกเฮนรี่ออกมาแล้วก็สอนเรื่องศอกพร้อมชกเฮนรี่จนศอกหักแล้วก็ไล่ให้ออกไปอย่ากลับมาเรียนอีกส่วนเคซี่พอได้ฝึกเขาก็พบว่าภาคค่ำฝึกแบบลงมือจริงเจ็บจริงแต่มันก็ทำให้อะดรีนาลีนเขาพุ่งพล่านมากสักพักก็หันไปเห็นแอนนากำลังฝึกซ้อมกับหนุ่มสายดำซึ่งทั้งคู่ก็สู้จริงจังมากแต่เธอก็เอาชนะได้แถมเธอยังไปตามซ้ำหลังจากคู่ต่อสู้หมดสติอีกด้วย เซนเซเลยเข้ามาห้ามปรามจากนั้นก็สั่งให้ทุกคนผ่อนคลายกล้ามเนื้อส่วนเคซี่เซนเซให้เขาไปผ่อนคลายกับแอนนาเลยได้รู้เหตุผลที่เธอทำแบบนั้นเนื่องจากจริงๆแล้วเธอเป็นศิษย์ชุดแรกเธอจึงควรจะได้สายดำมากกว่าใครนั่นเองแล้วเธอก็เตือนให้เขาเลิกมาเรียนคาราเต้ซะทำให้เขางุนงงว่าเธอกำลังจะสื่อถึงอะไร ต่อมาเคซี่ก็มาหาเซนเซพร้อมกล่องซึ่งทีแรกเซนเซก็นึกว่าเขาจะลาออกแต่กลายเป็นว่าเขาทำเข็มขัดมาให้ทุกคนเพราะเขาคิดว่าคนอื่นๆคงเหมือนตัวเองที่อยากมีสายคาดตลอดเวลาจะได้มีความมั่นใจ เซนเซเลยปลาบปลื้มมากและพอรู้ว่าเขาโดนไล่ออกจากการเป็นพนักงานบัญชีก็เลยจ้างเขามาทำบัญชีที่สำนักแทนครับ ตกดึกเซนเซก็โทรมาหาเคซี่โดยบอกว่าเจอพวกที่ซ้อมเคซี่จนปางตายแล้วก็เลยเรียกเขามาดูซึ่งพอเขาตัดสินใจมาก็พบรถมอเตอร์ไซค์ของมันที่ลานจอดรถแล้วก็ไปหาเซนเซที่รออยู่หน้าผับ โดยเซนเซกำลังรอคนที่เคยทำร้ายเขาอยู่และพอเห็นมันออกมาเซนเซก็บอกให้เขาไปแก้แค้นทีแรกเขาก็ไม่อยากทำแต่พอโดนเซนเซยุมากเข้าเขาก็เลยเดินตามมันไปจนถึงลานจอดรถพอสบโอกาสก็ชกมันเข้าที่ท้องด้วยความแค้นจนมันล้มลงไป แล้วก็พบว่าเซนเซบันทึกวิดีโอที่เขาอัดชายคนนั้นไว้ด้วย จากนั้นเซนเซก็บอกว่าพรุ่งนี้ไปเจอกันที่สำนัก ทำให้เคซี่ที่เพิ่งได้สติตกใจว่าตัวเองทำอะไรลงไปแล้วก็ได้รู้ด้วยว่าชายคนนั้นเป็นเจ้าของรถจักรยานไม่ใช่เจ้าของรถมอเตอร์ไซคันนั้นเขาเลยรีบหนีกลับมาที่บ้านแล้วก็พบสุนัขของตัวเองนอนตายอยู่เขาเลยรีบพามันไปที่โรงพยาบาลแล้วก็ได้รู้จากสัตวแพทย์ว่าน้องหมาตายเพราะโดนทำร้ายกระดูกหักและภายในบอบช้ำ ทำให้เขาตกใจ ซึ่งก่อนที่สัตวแพทย์จะไปก็บอกด้วยว่าน้องหมาได้กัดคนร้ายและรอยฟกช้ำนั้นเหมือนโดนต่อยแต่เกิดจากเท้าก็ทำให้เขาคิดอะไรได้บางอย่าง รุ่งเช้าขณะที่แอนนากำลังสอนเด็กเคซี่ก็เข้ามาที่โรงฝึกแถมยังทำผิดกฎทุกอย่างอีกด้วยเนื่องจากโมโหเซนเซ พอเซนเซเห็นอย่างนั้นเลยเข้ามาคุยซึ่งเขาก็โทษเซนเซว่าเป็นคนทำหมาของเขาตายแต่เซนเซก็ปฏิเสธเพราะเมื่อคืนก็อยู่ด้วยกันเขาโมโหจะไม่รู้จะทำยังไงก็เลยจะลาออกเพราะรับไม่ได้เรื่องที่ไปต่อยคนที่ไม่รู้อีโนอีเน่แต่เซนเซก็ไม่สนใจเพราะยังไงซะเขาก็คงอยากลงมือเพื่อระบายอยู่แล้วพร้อมทั้งขู่ว่าจะนำวิดีโอไปเผยแพร่ด้วย เคซี่เลยพุ่งไปอัดเซนเซแต่ก็สู้ไม่ได้เลยจนโดนอัดกลับมาแล้วเซนเซก็บอกเขาว่ารู้ตัวไหมนายน่ะเปลี่ยนไปแล้วเปลี่ยนไปเป็นคนที่นายอยากเป็นนั่นเป็นเพราะคาราเต้ยังไงล่ะแล้วก็บอกให้เขามาเรียนภาคค่ำด้วยคืนนี้ ตกดึกขณะเคซี่ทำบัญชีให้สำนักเซนเซก็มาชมเขาเรื่องที่ทำบัญชีเก่งเขาเลยขอโทษเซนเซที่กล่าวหาว่าฆ่าน้องหมาของเขาซึ่งเซนเซก็ไม่ได้ว่าอะไรกลับภูมิใจด้วยซ้ำที่เขามีความกล้าแล้วก็ชักชวนให้เขามาสอนเด็กแทนแอนนาเนื่องจากแอนนาเป็นผู้หญิงงานแบบนี้เป็นงานของผู้ชายต่างหากขณะเคซี่กำลังเปลี่ยนเสื้อผ้าเซนเซก็เข้ามาเลือกเขากับศิษย์อีกสองคนให้ไปเจอกันที่ด้านหลังสำนักทำให้เขารู้ว่าแท้จริงแล้วชายชุดดำสวมหมวกกันน็อกที่ซ้อมเขาเป็นพวกเซนเซ เขาจึงปฏิเสธที่จะทำแอนนาเลยเดินเข้ามาและบอกว่าจะช่วยเคซี่เองเซนเซเลยไล่ให้เธอกลับไปแต่เธอก็ดื้อพร้อมกับให้เหตุผลว่าเธอจะเป็นคนขี่ให้เคซี่ลงมือเซนเซเลยอนุญาตเพราะยังไงซะก็ขาดหนึ่งคนพอดี ด้านเคซี่กับแอนนาเคซี่ปฏิเสธที่จะลงมือแต่เธอก็อ้างว่าต้องทำไม่เช่นนั้นพวกนั้นฆ่าเราแน่จากนั้นทั้งคู่ก็ขี่รถออกไปหาเหยื่อจนเจอชายคนหนึ่งยืนอยู่คนเดียวในที่เปลี่ยวๆเธอเลยลงจากรถจะไปลงมือแทนเขาทว่าชายคนนั้นกลับมีปืนและปืนก็ลั่นใส่ขาของเธอ เคซี่โกรธมากเลยเดินเข้าไปหาจังหวะนั้นเองคนอื่นๆก็ขี่รถมาถึงพอดีชายคนนั้นเลยหันไปดูเคซี่จึงใช้จังหวะนั้นพุ่งเข้าไปกระหน่ำอัดด้วยความโมโหที่ทำร้ายแอนนาจนแอนนาต้องเตือนสติให้รีบหนีก่อนที่ตำรวจจะมาจับครับ เมื่อทั้งหมดกลับมาที่สำนักเซนเซก็ฟังวิทยุเลยรู้ว่าชายคนนั้นตายแล้วพร้อมทั้งหันไปบ่นเคซี่กับแอนนาว่าควรถามเหยื่อก่อนว่ามีปืนหรือเปล่าแล้วก็บอกให้ทุกคนกลับไปพักผ่อน โดยไม่ลืมบอกเคซี่ว่าพรุ่งนี้เตือนให้เซนเซมอบแถบสีแดงให้ด้วยแต่เขานั้นไม่ต้องการแถบสีแดงเพื่อเป็นครูฝึก เซนเซเลยบอกให้รู้ว่าสีแดงหมายถึงการฆ่าคนต่างหากซึ่งก่อนเคซี่จะกลับเขาก็ขอเป็นคนไปส่งแอนนาเอง ระหว่างขับรถไปส่งแอนนา เคซี่ก็สงสัยว่าเธอได้แถบสีแดงมาจากไหน เธอเลยเล่าให้ฟังว่าแต่ก่อนมีรุ่นพี่คนหนึ่งจะมาลวนลามเธอเพราะคิดว่าตัวเองเก่งกว่าโดยไม่รู้ว่าการซ้อมที่ผ่านมาเธอออมมือให้โดยความโมโหเธอเลยอัดรุ่นพี่จนตายนั่นเลยเป็นที่มาที่เธอไม่เคยออมมือให้ใครอีกเลย และก่อนที่เธอจะเข้าบ้านเธอก็เตือนให้เขาเลิกมาที่สำนักด้วย ซึ่งก่อนเคซี่จะกลับก็ไปเห็นรถชายคนที่เปิดประตูรถถูกรถของเขาเขาเลยไปพังกระจกกับเตะยางรถของมันจนแตกก่อนกลับไปบ้านครับเมื่อเคซี่กลับมาถึงบ้านเขาก็เจอสุนัขเยอรมันเชฟเฟิร์ดตัวใหญ่อยู่กลางบ้านพร้อมจดหมายจากเซนเซว่าเป็นจ่าฝูงให้ได้ไม่เช่นนั้นมันจะขย้ำคอเขาตอนนอนเขาเลยค่อยๆย่องออกมาแล้วก็ขับรถไปที่สำนักแทน พอเคซี่มาถึงสำนักเขาก็เข้ามาสำรวจทุกอย่างจนไปเจอข้อมูลของตัวเองกับภาพถ่ายของเซนเซ แล้วก็ลองไปดูที่ห้องเก็บของที่เซนเซห้ามเข้ามาเด็ดขาดซึ่งในนั้นก็มีเตาเผากับห้องเล็กๆที่มีม้วนวิดีโอมากมายและก็มีม้วนหนึ่งที่มีชื่อของเขาติดอยู่ด้วยเขาจึงลองเปิดดูซึ่งก็เป็นภาพวิดีโอที่เขากำลังถูกซ้อมปางตายโดยชายสายดำเป็นคนซ้อมและกะจะอัดเข้าถึงตายเพื่อจะได้มีแถบแดงบ้างแต่แอนนาก็ห้ามไว้โดยอ้างว่าได้ยินเสียงตำรวจซึ่งพอดูจบก็ทำให้เขาโมโหมาก รุ่งเช้าหลังจากเซนเซเปิดสำนักและจัดการศพของเฮนรี่ที่น้อยใจมาผูกคอตายที่สำนักเสร็จเคซี่ก็เดินเข้ามาคุยโดยบอกว่าจะฆ่าเซนเซ และบอกว่าจะแฉความเลวทั้งหมดด้วยไม่ว่าเรื่องทำร้ายคนหรือ Black Magic เก่าแต่เซนเซก็ไม่สนใจเขาเลยพูดชื่อจริงของเซนเซออกมาและเย้ยว่าชื่อนั้นเหมือนผู้หญิงมากกว่าชื่อของเขาอีกมันเลยเสนอสายดำให้เคซี่เพื่อที่จะจบเรื่องแต่เคซี่ก็เสนอท้าสู้กับมันจนกว่าจะตายกันไปข้างแทนซึ่งมันก็รับคำท้าอย่างรวดเร็วเพราะมีฝีมือเหนือกว่านั่นเอง เมื่อเคซี่เตรียมตัวจนเสร็จเขาก็เดินเข้ามาอย่างมาดมั่นและทันทีที่เซนเซคำนับก่อนต่อสู้เขาก็ควักปืนขึ้นมายิงแสกหน้าของมันทันทีแล้วก็เดินไปบอกว่าใช่นายอาจจะบอกว่าฉันอ่อนแอที่ใช้ปืนแต่ผลออกมาคือฉันรอดดังนั้นนายจึงอ่อนแอกว่าฉันแล้วก็พูดถึงคำพูดในหนังเรื่องโปรดว่าฉันไม่เล่นตามกฎเพราะมันไม่เคยมีกฎจากนั้นก็ก้มลงไปทำอะไรบางอย่างกับศพครับ แล้วภาพก็ตัดมาที่เคซี่เขาป่าวประกาศกับศิษย์ทุกคนว่าเขาชนะการประลองมือเปล่ากับเซนเซ โดยใช้วิชาเดียวกับปรมาจารย์คือเจาะทะลุกะโหลกเซนเซด้วยนิ้วชี้และสาเหตุที่ทำก็เพื่อกอบกู้เกียรติของสำนักซึ่งถ้าใครมีปัญหาเขาจะจัดการมันด้วยนิ้วชี้นิ้วนี้แล้วก็สั่งให้ทุกคนยื่นมือออกมาจนรู้ว่าชายสายดำเป็นคนจัดการกับสุนัขของเขาเพราะมีรอยถูกสุนัขกัดอยู่เขาที่ตอนนี้สั่งสุนัขเยอรมันเชฟเฟิร์ดได้แล้วก็สั่งให้สุนัขไปจัดการกับชายสายดำที่อยู่ซ้ายสุดแต่มันก็ดันไปอีกซ้ายหนึ่งเขาเลยต้องสั่งใหม่จนไปจัดการกับชายสายดำจนตายจากนั้นก็นำสายดำมามอบให้แอนนาซึ่งเธอก็รับมาด้วยความตื้นตันใจ พอฆ่าเสร็จ เธอก็สั่งให้เคซี่ไปต่อแถวซ้ายสุด แล้วก็ไปบอกกับทุกคนว่าเธอจะเปลี่ยนแปลงที่นี่ โดยเราจะต้องใจกว้างอย่างโหดเหี้ยม และร้ายกาจอย่างสันติ ซึ่งเคซี่ก็คิดไว้อยู่แล้ว ว่าเธอจะต้องนำคาราเต้แบบถูกต้องมาสู่สำนักได้แน่ เลยยิ้มออกมาด้วยความดีใจ และก่อนจบ ตอนนี้เคซี่ได้ไปเป็นครูฝึกเด็กๆ เพื่อมีเป้าหมายร่างกายที่แข็งแรง และเขาก็นำรูปสุนัขดัชชุนของเขามาแปะไว้ข้างฝา ข้างๆรูปของปรมาจารย์ด้วย สรุปนะครับ ก็เป็นเรื่องราวของเคซี่ ชายหนุ่มที่ไม่ยอมสู้คน วันหนึ่งเขาได้ถูกกลุ่มชายชุดดำใส่หมวกกันน็อกอัดปังตาย พอรอดมาได้ เขาเลยไปฝึกคาราเต้ เพื่อหวังว่าตัวเองจะได้แข็งแกร่งขึ้น แต่กลับพบว่าสำนักคาราเต้นี้คือกลุ่มชายชุดดำที่เคยทำร้ายเขา เขาเลยแก้แค้นพวกมัน โดยวิธีที่เขาคิดว่าคนอย่างเขาน่าจะทำได้ และสุดท้ายเขาก็แก้แค้นได้สำเร็จครับ ก็จบไปแล้วนะครับกับหนัง The Art of Self Defense ใครที่ชื่นชอบหนังแนวนี้ อยากฟังเรื่องไหนก็แนะนำกันมาได้นะครับ หนังได้คะแนนจาก ไอ เอ็ม ดี บี หกจุดหก คะแนน และได้ แปดสิบสี่เปอร์เซ็นต์ จากเว็บ Rotten Tomato เป็นกำลังใจให้กันด้วยการกดไลค์ แชร์ ติดตาม และอย่าลืมคอมเมนต์พูดคุยกัน และพบกันใหม่คลิปหน้า สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ